สวัสดีครับอยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนครับพี่น้อง ตอนนี้จะเอานอลงไป อ่า เอานอลงไปปลูกนะครับผมพี่น้องเนี่ย นอของผมกับประมาณนี้นะครับเด้อพี่น้อง อ่า เดี๋ยวผมพาพี่น้องไป ส้มสวน แปลงใหญ่ครับผม บ่อพักน้ำครับผมบ่อพักน้ำ เป็นสาบ่อพักน้ำนะครับเด้อ ตรงนาตรงนาจะเป็นห้วยคลองสาธารณะนะครับเด้อพี่น้อง เป็นคลองอ่าสาธารณะครับผม ห้วยคลองบ้านเฮา กล้วยกำลังแทงยอดครับผมพี่น้อง อ่าเพราะว่าเกิดจากแดด อ่าแรงจนเกินไปนะครับเด้อเฮ็ดให้ อ่ายอดใหม่ได้ครับผมพี่น้องยอดดำเขาดำเขาเลยครับผม อ่าตอนนี้เพิ่นกำลังนี่อยู่ ยอดกำลัง อ่าปรับเปลี่ยนครับผมพี่น้อง ใบเขียวขึ้นมาแน่ครับผม ถือว่าเปลี่ยนแปลงกับสภาพได้ดีนะครับผม กับนอกกล้วย นี่ครับผม มาจะมาลงแปลงนี้แล้วครับผมพี่น้องครับ อ่าเพราะว่าเจาะหลุมเรียบร้อยครับผมพี่น้อง ปลูกผู้เดียวก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับผม อ่ากับนอประมาณ ร้อยกว่านอเลยแล้วครับผม หมู่บ้านขุดเองครับผมพี่น้อง อ่าขุดเองนะครับเนอะ ขุดนอ ป้องกัน อ่ากันหัวละเงาแตกน้ำเนาะครับเนาะพี่น้อง จะเห็นว่างามอยู่ครับผมแต่ละหัวแต่ละนอนะครับเนาะ พิกัดสวน ของผมก็อยู่อำเภอสังฆอมจังหวัดอุดรธานีครับผมพี่น้อง อยู่กับสวนกล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเด้อ อยู่กับสวนกล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม นี่ ได้ให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะ ว่าผมเห็ดแบบใดแบบใด สวนกล้วยนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นสินค้าราคาแพงก็ว่าได้นะครับผมพี่น้อง เป็นพืชเศรษฐกิจ บ้านเมืองไทยเฮาครับผม เศรษฐกิจบ้านเมืองไทยเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับผมมีแต่นอสวยๆงามๆครับผมพี่น้อง ขุด ถ้าเป็นนอใหม่ๆ หลังจากที่เฮาตัดเครือแล้วก็ นี่แหละครับผมพี่น้องลักษณะก็จะประมาณนี้แล้วครับผม ถ้าปล่อยไว้นานก็ หัวรากเหง้า อาจจะมีการแตกอาจจะมีการแตกกัน หัวลงไป ในชั้นใต้ดินได้ครับผมพี่น้องถ้าปล่อยไว้นานเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหัวเพิ่นก็ใหญ่ดีนะครับผมพี่น้องนี่ ปลูกละติดเลยแล้วครับเด้อ ปลูกติดเลยครับผมพี่น้องนี่ ถ้าพี่น้องนะ ยังสนใจนอทางสวนก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมพี่น้อง พิกัดผมก็อยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีครับผม หรือว่าโทรเข้ามาเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด สอง นะครับผมโทรมาเบอร์นี้เบอร์เดียวได้ครับเด้อพี่น้อง ทางสวนภูผาพาดีสวนเองครับผม การันตีนอ หัวใหญ่หัวมุก งามครับผมพี่น้องเป็น กล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเนาะ เป็นกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมครับผม นะครับผมนอ ลักษณะของนอ อ่า อ่าปกติ อ่าถ้าขุดขึ้นมาก็จะมีรากแบบนี้นะครับเด้อพี่น้อง ก็ อ่าทำการแต่งราก อ่าแต่งตานอนี่ครับผมพี่น้องนี่ อ่าผมขุดมากก็ต้องมีผู้แต่งตานอให้ผมนะครับเนาะ เพื่อ อ่าเร็วในการขุดนอครับผม เพื่อจะเอามาลงหลุมปลูกนะครับเนาะ อ่า ในการขนส่งทางสวนกับบ่บ่ได้ทำการจัดส่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพราะว่าเป็น อ่าเป็นงานที่เร่งรัด ตัวนะครับผมพี่น้องเป็นงานเร่งรัดตัว แล้วอีกอย่าง รถขนส่งกับบ่มี ทางบ้านผมนะครับเนาะถึงมีก็ ถึงส่งไปก็เป็น เป็นราคาพอสมควรนะครับผม กับการขนส่งนะครับเนาะ เลยหลีกเลี่ยงในการขนส่ง นะครับผมขอความกรุณาจาก ลูกค้านะครับผม ให้มารับเอง ถึงหน้าสวนนะครับผม ถ้าเป็น บริเวณ ละแวกใกล้เคียง อย่างอำเภอสังคมจะ อย่างอำเภอสังคมกับอำเภอเพ็ญนี่ผม สามารถที่จะส่งให้พี่น้องได้นะครับผมพี่น้อง สามารถที่จะส่งให้พี่น้องได้ถ้าบ่ไกลจาก จากอำเภอสองอำเภอนี้นะครับผมพี่น้องจากอำเภอสังคมกับอำเภอเพ็ญนะครับเนาะ เพราะว่าผมจะอยู่ละแวก อำเภอสังคมกับอำเภอเพ็ญนะครับผมพี่น้อง เพื่อเป็นการ บ่หักห้ามน้ำใจกันเนาะครับเนาะ เพื่อ อยากให้พี่น้อง ได้ปลูกเหมือนผมนะครับเนาะ ถือ ถือว่านี่ เป็นนอ ที่สร้างรายได้ มหาศาลเลยครับเด้อ พี่น้อง ใน นอของกล้วยหอมครับผมพี่น้อง ในเรื่องของนอกล้วยหอมเนาะครับเนาะ ถือว่าสร้างรายได้ ให้แก่ ชาวเกษตรกร ทุกๆท่านนะครับผมเนาะ สร้างรายได้ ลืมตาอ้าปากได้ก็ ก็เป็นนอ กล้วยหอมนี่แหละครับผมพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเขาเฮ็ดหน้าก็คงบ่ได้เหมือนนอครับผมพี่น้อง การันตีได้เลยนะครับผมไร่ละแสนนะครับผม เหมือนทุกๆท่านเหมือนทุกๆท่านที่ ออกอากาศทางช่อง YouTube นะครับเนาะเพิ่นว่าไร่ละแสนครับผม ไร่หนึ่งก็จะมี อ่าสี่ร้อยต้นหรือว่าสี่ร้อยนอนะครับเนาะเอาลงหลุมปลูกแล้วก็ สร้างผลผลิต มหาศาลนะครับผมทำเงิน ให้แก่ครอบครัว ทุกๆท่านนะครับผมพี่น้อง อย่างผมผมก็บอก การันตีได้เลยครับผม ว่าไร่ละแสน ได้ครับผมพี่น้องไร่ละแสนได้เลยครับผม ไร่ละแสนสี่ร้อยนอหรือว่าสี่ร้อยต้นนะครับเนาะ สร้าง เม็ดเงิน มหาศาลได้ครับผม นี่แหละพี่น้อง อ่า จักหน่อยผมก็จะลงปลูกแล้วครับผมพี่น้องนี่ ลงปลูก ในการปลูกกับบ่ยากนะครับเด้อพี่น้อง ในการปลูกกับบ่ยากครับผม ขุดลงไปให้ได้คืบหนึ่งครับผมพี่น้องนี่ขุดลงไปให้ได้คืบหนึ่ง อ่ะผมจะ เออ เอาให้เป็นภาพเลยเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าขุดให้ได้ประมาณนี้แล้วครับเด้อพี่น้องเอา เอานอลงไปให้มันได้ประมาณนี้ครับผมพี่น้องเพื่อให้ กบกบให้ อ่าตรงหัวรากเหง้าให้มัน อ่าติดดินได้ดีครับผมพี่น้อง เพื่อจะมีการแตกรากออกมา อ่าตามบริเวณนี้แล้วครับเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะแตกรากไหมเพิ่นจะบ่แตกอ่าออกทาง อ่าหัวด้านล่างนะครับเด้อพี่น้อง เพิ่นจะออกมาตรงอ่าหัว อ่าหัวด้านบนครับผมพี่น้องเนี่ย เป็นหัวด้านบน อ่าที่มีการแตกรากขึ้นมาใหม่อ่าถ้าเอาลงหลุมปลูกนะครับเด้อพี่น้อง อ่าผมก็เชื่อว่า อ่า ถ้าบ่มีนอนกอ อ่าถ้าบ่มีนอนกอบ่มี อ่า อ่าหัวเน่าเนาะครับเนาะ อ่าบ่ว่าจะเป็นนอนกอบ่ว่าจะเป็นหัวเน่าอ่า ถ้าเราปลูกลงลึกอาจจะหัวเน่าได้ครับผมพี่น้องอาจจะหัวเน่าได้ อ่าเพราะเรา เอาลงหลุมกบให้พอดีพอดีตามที่ผมได้ว่านะครับเนาะ ตามที่ผมได้กล่าวออกไป นี่นะให้มันได้ ตามบริเวณหัวหลักเงานี่ครับผมพี่น้องนี่ เราบ่จำเป็นต้องขุดลึก อ่าแล้วก็กบให้ลึกนะครับเนาะ อ่าเพื่อให้ รากเพิ่นได้เดิน ได้ง่ายขึ้นครับผมพี่น้องนี่ อ่าก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง อ่าในส่วนของแกบของ อ่าขี้งัวมูลขี้งัวเนาะครับเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง เอาลงมาเรียบร้อยแล้วก็มีฟาง อ่าเพื่อจะไว้ปกคลุม อ่าในขั้นตอนที่แล้วเสร็จ อ่าต่อไปนะครับผม นอผมยังบ่ปลูกบ่ครับนี่ โอ้แม่นอีหลีครับ หมามา ยำ หมามากัดยำเลยครับ ยังบ่ยังอยู่ดอก ผมก็เริ่มปลูกครับผมพี่น้อง ไล่ปลูก ไล่ปลูกซ่อมจะไล่นอครับผมพี่น้องนี่ เพราะว่าเกิดจาก ภัยธรรมชาติเนาะครับเนาะเกิดจากแดดแดดแรงเกินไปก็ เฮ็ดให้ ยอดกล้วยเฮาเสียหายได้ครับผมพี่น้องเพราะว่ายอดจะออกดำๆเนาะครับเนาะ แดดไปเหมือนคล้ายๆแดดเลียนะครับผม มันคล้ายๆแดดเลียเพราะว่า สภาพอากาศ ทุกมื้อนี้ร้อนจัดครับผมพี่น้อง เป็นอากาศ อยู่ในช่วงเดือนเมษายนเนาะครับเนาะ อากาศร้อนจัดครับผมพี่น้องก็จะมีลม พายุโซนร้อนพายุฤดูร้อนเนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวกลับประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยว เอาไปคลิปต่อไปแล้วผมจะได้ทยอยอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ให้ได้ชม อ่า พร้อมๆกันทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับผม